ถ้าใครทายไม่ถูกก็โดนแป้ง หรือว่าจะเอาตังค์ดีหรือว่าจะเอาตังค์ดีกว่า
ถ่ายไม่ถูกโดนปะแป้ง
ทำอะไรอ่ะ เอาไม่ถูกเหรอ
แป๊บ ตาย
เธอตายเธอตายอันนี้แน่นอน
น้ำแบบซี่ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ผิดรอบหนึ่งมาละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่แอนค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่แอนกับน้องอุ้มเนี่ยเราก็จะมาเล่นเกมทายน้ำกันนะคะว่าเป็นน้ำมันไหนนะคะ
แม่แล้ว
ใครทายผิดโดน
แป้ง
แป้งนะจ๊ะ
เราบอกคุณแม่ใส่น้อยๆพอ
เอาใครจะเริ่มก่อนปล่อยยิงฉุบเลยไหม
ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอก
ต้องทายถูกหมดเลยใช่ไหมแม่
ใช่ ถ้าใครทายไม่ถูกก็โดนแป้ง
ใครทายไม่ถูกโดนแป้ง
หรือว่าจะเอาตังค์ดีหรือว่าจะเอาตังค์ดีกว่า ใครทายถูกอย่างหนึ่งอย่างละ20 บาท
เอาดิเอาดิ
อ่ะได้
ได้ได้
มันต้องมีน้ำอะไรแปลกๆในนี้
เริ่มเลยใครจะเริ่มก่อน
น้ำอะไร ถ่ายไม่ถูกโดนปะแป้ง
น้ำอะไรอ่ะ
ใครจะบอกล่ะ
แล้ว3 วินับ3 วินะ
พอละ
1 2 3
นี่อย่า
ไม่รู้อ่ะ อันต่อไปเลยไหม
เอาต่อไปได้เลย
มันโดนเลยเหรอนึกว่าทายไม่ถูกหมด
โดนค่ะ เติมแป้งเพิ่มนิดน้อยจัง
เนาะ หลอดหายเลย
เป๊ปซี่
ผิด
มันคือ
อันต่อไปอันต่อไป พี่แอนนี่รู้ได้ไงว่าอันนี้
สปอนเซอร์
ถูกต้อง
ได้แล้วนะคะทุกคน
ได้แล้วค่ะไม่โดน
รออยู่นะจ๊ะพี่แอนนี่จ๋า อุ้ยนาย
โค้ก
ผิด
เอาไม่ถูกเหรอ
แป๊บ ตาย
เอา แขนแล้วค่ะทุกคนแขนน้องอุ้มนะคะ เอาดิทายดิ
เอาเลย
โออิชิ
ถูกต้องโอ้ย กินทุกวันไง
กินทุกวันใช่ไหม
น้ำเนี่ยสปอนเซอร์
ถูกต้องโอ้โห
เขาจะเก่งขนาดนี้เลยเหรอจะเก่งขนาดนี้เลยเหรอ เธอตายเธอตายอันนี้แน่นอน
น้ำโค้ก
ผิด
น้ำแบบซี่ถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ผิดก็โค้กไม่ใช่เป๊ปซี่ เอาอีกมาอีกรอบหนึ่งมาละ
ใครก่อน
เป่ายิงชุบกันกัน
กระเป๋ายิงฉุบกันมาปากยิงยาวกระเป๋ายิงฉุบ อุ้มก่อนเลย
อ่ะแม่เสียแล้วเหรอ นำโค
ผิด
สไปซี่ไปซี่ไปซี่
ไม่ใช่สปอนเซอร์
สไปซี่มาแต่ไหน spicy มาแต่ไหน
หนูเรียกพี่ โออิชิ
ถูกต้อง
ใช่ถูกอยู่อย่างเดียวในละกินอยู่เบิดมือเลย
อันสุดท้ายแล้ว
ดืดดืด
โค้ก
ถูกต้อง
Yes ได้เยอะกว่า
ตังค์ที่ไปไหนตังค์ที่ไปไหน
พี่แอนแล้ว
ต่อไปตาพี่แอน
แล้ว
น้องอุ้มได้กี่แบงค์
1 2 3
น้องอุ้มได้4แบงค์ส่วนพี่แอนได้ใบ
อาจจะอันก็ได้นะ
ตายหาละตายหาละ
ไม่รู้
โค้กอะ
ถูกต้อง
โค้ก
ผิดเป๊ปซี่เหรอ
อันนี้ง่ายอันนี้ง่ายง่าย
โออิชิ
ถูกต้อง
Yes พี่แอนได้กี่ใบ
สามใบ
ง่าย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 
สปอนเซอร์
ได้กี่ใบพี่แอน
ได้4ใบ โอเคค่ะน้องสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่แอนกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครอยากให้พี่แอนกับน้องอุ้มเนี่ยเล่นเกมอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้
แอนกับน้องอุ้ม
คลิปวิดีโอต่อไปนะคะสวัสดีบ๊ายบายก่อนนะคะดีมาก